99% ของผู้สูงอายุไม่รู้ว่ากินถั่วเขียวคู่กับสิ่งนี้ แล้วช่วยให้ขาแข็งแรง ซึ่งสิ่งที่กินคู่กับถั่วเขียวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ คืออาหารที่มีโปรตีนสูงและแคลเซียม เช่น นม หรือน้ำเต้าหู้ เพราะทั้งถั่วเขียวและอาหารเหล่านี้ รวมกันช่วยให้การดูดซึมโปรตีนและแร่ธาตุต่างๆ ดียิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลให้กล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรง ลดความเสี่ยงข้อเสื่อม และกระดูกพรุนในผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถั่วเขียวเองก็มีประโยชน์สูง เพราะอุดมด้วยโปรตีน ไฟเบอร์ แคลเซียม วิตามินเค และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยบำรุงกระดูกและกล้ามเนื้อ ส่งเสริมการขับถ่ายดี ลดการอักเสบ และช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ดังนั้น การกินถั่วเขียวกับอาหารที่มีโปรตีนและแคลเซียม เช่น นม หรือน้ำเต้าหู้ เป็นสูตรง่ายๆ ที่ช่วยให้ขาแข็งแรงจนถึงอายุสูงๆ ได้